สวัสดีจ้า สวัสดีช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าอิงลำเพลิน Official นะคะ แองจี้กลับมาแล้วค่ะ นี่นี่แองจี้กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแองจี้กลับมาแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามแองจี้กันเยอะๆนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นมาลัยพลังเงียบนะคะ วันนี้ชุดเป็นชุดของแม่เฟิร์นนะคะ ขอบคุณชุดจากแม่เฟิร์นกังนัมคลินิกนะคะ สวยมาก เครื่องประดับจากคำปูน วันนี้เมคอัพด้วยช่างเกมกับช่างโดมนะคะ
อยู่แล้วเขาไม่ได้เอาเครื่องทำผมเขาลงมาเด้
หืม
เครื่องทำผมเราไม่ได้เอาลงมาเราก็ต้องให้น้องเขาอยู่ซอดแจ้งเพราะว่าเราก็ต้องใช้เครื่อง
ไม่หมายถึงว่า
แต่ที่ตั้งม้อนขึ้นฉากเด้
ช่วงถ่ายรูปนะคะ แสบตาแสบตา ไฟแรง เองเอง อร่อยนิดนึง เอามีช่วง อี ดี เอ็ม ด้วยเอาไม่ได้หรอ
ของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอสงกรานต์และสุภาพ ที่สุด
จะใส่รองเท้าเดินไปได้
มีเพชร
ใส่บูทแล้วเดินไป
มีใจ
นี่ก็หอบที่บ้านนี้
หอบค่ะ
คือบ่เข้าถึงกันว่า
แม่นางหอบ
ตกลงเขาขืนเนี่ย ฮะ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ ดูแลตลอดเลย
นี่นะมันต้องใส่รองเท้าสิมันจังสิสมบูรณ์
เออนี่ใส่ใส่ยังสี่ขึ้นเวทีเลย
พอครับ พอเป็นคนฟัง สัมภาระเด้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกอุ๋งอิ๋ง
โอ้คือเหมือนแท้
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
ทำไมเราไม่มีไฟแฟลช
เรา ปะปะมาได้อ่ะ
พอฮู้บ่ว่า พอคือฮีโร่ของผม แล้วว่า พอเคยเห็นความสำเร็จของลูกจั่งซี้ ลูกชายคนนี้ คือดีอีหลีของพ่อ พ่อครับ
คือเมาแล้ว
ผมคิดฮอดพ่อครับ
อุ๋งอิง
ไปบ้านนะไปบ้านกันลาดได้หรือเปล่า
<laughs>
อย่าจับ อ่ะมาเดี๋ยวมันเพลงสุดท้ายแล้วอย่าเสียงดังทำลายสมาธิ
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปมานั่งรอก่อน เขาจะมีเซอร์ไพรส์พ่อโจ หลังจากเพลงนี้ เนี่ยหน่อยสักครู่
แสดงว่าพ่อหนุ่มก็ต้องไปขึ้นเวที
ไม่ได้ขึ้นคนจะไปถ่ายคลิป คนแต่งตัวไม่เรียบร้อย เพลง สภากำลัง
อันนี้ไฟเข้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ
น้อง YouTube เริ่มทำงานแล้วตอนนี้ ยูทูบเริ่มทำงานแล้วค่ะ
ช่อง YouTube ซอเริ่มทำงานช่องช่องอะไรนะคะซอ
อะไรนะคะ อันนี้ช่องแม่นะคะ
ช่องแม่นะคะ
จะมาขายที่นะคะ วันนี้วันนี้น้องยูทูบกับแม่อวยพรให้พี่อุ๋งอิ๋งมาในทุกคนแล้วก็ลงทุกคนทุกวันทุกคืนจะทั้งแบบ ปิดฤดูกาลเลย ปังๆเลย
ปังปัง
ปัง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 เลยนะคะ
ว้าว
แล้วก็สุขภาพดีแข็งแรง
<laughs>
แม่หน่อยอยู่เต็นท์ เอาอยู่เต็นท์อะไร
แสดงว่าวันนี้น้อง YouTube ไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแม่ยุ่งมาก
ใช่แม่ยุ่งมากเลยแล้วก็ไปห้องชุด เกือบไม่ทัน
ไฮดรอลิกใช้ไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
สรุปบันได
เป็นจังไงล่ะจะกินยังไปไหนพี่
รองเท้าบูทไงลูก
พี่ต้องว่าไหน อ๋อ มีแดนเซอร์อยู่ ให้แดนเซอร์พาเดินลงไปทีละขั้นทีละขั้นก่อน
เปิด
ว่าใจมันอาจจะยังเดียวแต่ แต่พี่แดนเซอร์ยังล้มเลย ล้มเลยตอนซ้อมน่ะกลางวันไม่มีฝนนะ
อุ้ย เหรอ
ใช่ไม่มีฝนแต่
แต่เมื่อกี้อะไรนะ เพลง Soft Power อะตอนลงเห็น น้องแดนเซอร์ตก
เอ้ย บันไดขั้นเนี้ย บันไดขั้นแรกอ่ะ มันเอียงลงมาเนี่ยพี่จีดูดิ
จริงเหรอ
ใช่
เออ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 
ลูกชายของข่อยที่บอกแล้ว
ค่ะแม่ มันมันมันอันนี้นอกฝนมันตกด้วยไง
อยู่ดีๆของเจ้า
ฝนตก แต่มันลื่น
ยังสุข
เออ
อะไรเอวหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ
มันเป็นตัวอะไรนะ ตัวเขียวๆน่ะใช่ไหม
คุณพ่อพอสงกรานต์ครับ
ก็เลยแลนวัดทางพี่สิจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ ลูกๆทุกคนที่ มาแต่เช้าเราบอกว่ามี
มันต้องส่งซักแห้งซักแห้งเขาจะใช้น้ำมันซักเขาไม่ได้ใช้น้ำซัก
<laughs> เขาใช้น้ำมัน
เราก็เลยซักเองไม่ได้
ใช่
ของเจ้าเก่งบ่
ใส่เลย
ก็ต้องหยุมกันเองนะ เพราะฉากแรกนะเพราะว่าหนูขึ้นตรงนี้นะจะบอกให้
ขึ้นตรงนี้เหรอ
ใช่
ร้องกี่เพลง
ร้องห้า
ห้าเพลง โอเค
จำไม่ได้ว่าจาก
โอเคค่ะ คลิปนี้แองจี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากช่องแองจี้ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ